ใครที่เป็นสายแลกไมล์แบบผมนะครับบอกเลยว่าต้องหลั่งน้ำตามากๆครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทาง UOB ได้ประกาศนะครับปรับอัตราการแลกไมล์นะครับที่ต้องบอกว่าจะปกติก็ดีๆอยู่แล้วนะครับ 18 บาทต่อ 1 ไมล์นะครับสำหรับ UOB Premier Mile ตอนนี้ครับขึ้นไปแล้วนะครับอยู่ที่ 40 บาทต่อ 1 ไมล์นะครับบอกเลยว่าเรทแพงขึ้นมากนะครับจนหลายคนน่าจะไม่อยากใช้บัตรนะครับในการแลกไมล์อีกต่อไปนั่นเองครับเพราะจากปกตินะครับอย่างเจ้าตัว UOB Premier Mile ตัวนี้นะครับทุก 15 บาทจะเท่ากับ 1 แต้ม แล้วก็ 1.2 แต้มจะเท่ากับ 1 ไมล์ก็เทียบประมาณ 18 บาทนะครับแต่ตอนเนี้ย15 บาทนะครับเท่ากับ 1 แต้มเท่าเดิม แต่ปรับนะครับจาก 1.2 แต้มเป็น 2.7 แต้มนะครับจะเท่ากับ 1 ไมล์ทำให้อัตราการแลกนะครับจะเป็น 40.5 บาทนะครับต่อ 1 ไมล์สำหรับ ROP KrisFlyer แล้วก็ Asia Mile ครับแล้วก็ 5 แต้มต่อ 1 ไมล์สำหรับกาตาและ EVA นั่นเองครับแล้วก็มีการปรับนะครับบัตรอื่นๆเช่นเดียวกันครับเช่นเจ้าตัว UOB ROP Select ครับจากปกติ 20 บาทเท่ากับ 1 ไมล์ตอนนี้นะครับก็จะเป็น 40 บาทเท่ากับ 1 ไมล์นะครับหรือว่า 2 แต้มเท่ากับ 1 ไมล์นั่นเองครับส่วนเจ้าตัว UOB ROP Prefer นะครับก็คือตัวที่ต้องจ่ายค่ารายปีเนาะตัวนั้นนะครับจะได้เท่ากับ 1.75 แต้มเท่ากับ 1 ไมล์หรือประมาณ 35 บาทต่อ 1 ไมล์นั่นเองครับอย่างเจ้าตัว UOB Zenith นะครับและที่หลายๆคนรักเนอะแล้วก็มีการปรับนะครับโปรโมชั่นเอาทุกไตรมาสเลยนั่นเองล่าสุดตอนนี้นะครับก็ถ้าใครใช้ ROP KrisFlyer Asia EVA นะครับจะได้เท่ากับ 50 บาทต่อ 1 ไมล์สำหรับการใช้งานในประเทศนะครับแล้วก็ถ้าใช้กาตาร์นะครับก็อยู่ที่ 75 บาทต่อ 1 ไมล์ส่วนใครที่ใช้นะครับเป็นสกุลเงินต่างประเทศเพราะว่าตัวเนี้ยสกุลต่างประเทศแต้มคูณ 3 ใช่ไหมก็จะเป็น 33นะครับจุด32 บาทต่อ 1 ไมล์สำหรับ ROP KrisFlyer Asia แล้วก็ EVA นะครับแล้วก็ใครที่บินกาตาร์นะครับแล้วก็ใช้สกุลนอกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 บาทต่อ 1 ไมล์นั่นเองครับส่วน UOB Premier นะครับในวันนี้ก็โอเคมันไม่ใช่บัตรที่สามารถแลกแต้มด้วยเรทดีอะไรอยู่แล้วเนาะแต่รอบนี้นะครับก็มีการปรับเช่นเดียวกันครับก็ถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ5แต้มเท่ากับ 1 ไมล์เทียบเท่านะครับประมาณ 62.5 บาทสำหรับ ROP KrisFlyer แล้วก็ Asia Mile นะส่วนใครนะครับเป็นกาตาร์นะครับหรือ EVA นะครับก็จะใช้ 7 แต้มนะครับเท่ากับ 1 ไมล์เท่ากับ 87.5 บาทต่อ 1 ไมล์นั่นเองนะครับส่วนถ้าใครใช้พวก Duty Free อะไรพวกเนี้ยแต้มคูณ 4 ใช่ไหมก็จะ 31.25 บาทนะครับต่อ 1 ไมล์สำหรับ ROP KrisFlyer แล้วก็ Asia Mile ส่วนกาตาร์ EVA นะครับก็อยู่ที่ 43.75 บาทต่อ 1 ไมล์นั่นเองครับบอกเลยนะครับว่าสิทธิประโยชน์จากคนที่ใช้ UOB ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะสิ้นหวังมากๆครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการแลกที่เป็นเรทเดิมนะครับก็คือสามารถแลกนะครับได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ออนคลิปนะครับก่อนวันที่ 1 ตุลาคมนะครับของปีนี้นั่นเองก็จะมีเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับที่จะให้เรานะครับสามารถแลกด้วยที่เรทเดิมได้นั่นเองครับก็ใครมีมาอยู่ตอนนี้มีแต้มสะสมตอนนี้นะครับแนะนำว่าควรรีบไปแลกนะครับภายในวันที่ 1 ตุลาคมนั่นเองครับก็อย่าลืมไปแลกกันครับ